สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับผึ้งหวานพระบ้าน อี พี ที่สิบเอ็ด เอ้ย สามสิบเอ็ด นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะพี่ๆ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ วันเอ่อคลิปนี้นะคะ หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ สามร้อย บาททุกองค์นะคะ พี่ๆ รวมส่งฟรี E อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือถ้าใครอยากให้เก็บเงินปลายทางนะคะ ขออนุญาตบวกเพิ่ม หกสิบ บาทนะคะ หกสิบ บาท ไม่ว่ารับกี่องค์ก็บวกเพิ่ม หกสิบ บาทนะคะ พี่ๆ ค่ะ เรามาเริ่มดูที่องค์แรกนะคะ องค์แรกนะคะ องค์แรก อืม ไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ องค์นี้ ต่อไปนะคะ องค์ที่สอง องค์ที่สอง หลวงพ่อเงินนะคะ ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะด้านหลังนะคะ ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สามนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ อิสริโกด้านหลังนะคะ ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิต วัดแม่น้ำคูเก่านะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยนะคะพี่ๆ ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่สามนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่ไม่ทราบที่นะคะ เขียนว่าพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ เขียน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หก พระอุปชาคงนะคะ วัดบางกะพ้อม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ลาภผลพูนทวี ค่ะ หลวงพ่อคงนะคะ องค์ที่ องค์ที่หกนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะคะ พี่ๆไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปองค์ที่แปดก็ไม่ทราบที่นะคะ เหมือนเขียนว่าหลวงพ่อน้อยหรือเปล่านะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่แปดนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้า หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ พศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะ เขียนว่ารุ่นสร้างบารมีนะคะ ค่ะพี่ๆหลวงพ่อคูณนะคะ องค์ที่เอ่อ เก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ด หลวงพ่อจงนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ หลวงพ่อจงองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะคะ เขียนว่าพระครูทองสุขอินทโชโตนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดตโนดหลวง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ค่ะ พระครูทองสุขนะคะ องค์ที่สิบสองนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะคะ หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่มนะคะ วัดตากล้อง ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงพ่อแช่มนะคะ องค์ที่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ พระครูวิมลคุณากร วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบสี่นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ เหรียญมหาลาภนะคะ หลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ พศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ ค่ะหลวงปู่ศรีนะคะ องค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ องค์ที่สิบหกหลวงพ่อแพรนะคะ ทรัพย์ทวีคูณนะคะ วัดพิกุลทอง สิงห์บุรี ค่ะหลวงพ่อแพรนะคะ องค์ที่สิบหกนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ วัดป่าคลองกุ้งนะคะ จันจันทบุรี วงเขียนว่ารีนะคะ หลวงพ่อรีนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงพ่อลีนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ พร้อมกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้พร้อมกรอบนะคะ ไม่ทราบที่องค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ หลวงพ่อมุมนะคะ เสียงรถดังนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดปราสาทเยอเหนือ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ค่ะหลวงพ่อมุมนะคะ องค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบ องค์ที่ยี่สิบนะคะพี่ๆ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงปู่ทวด อืม ค่ะหลวงพ่อทวดองค์นี้นะคะ องค์ที่ยี่สิบ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เต่านะคะ หลวงปู่หลิว รุ่นเจ้าสัว หลวงพ่อหลิว ด้านหลังนะคะ ค่ะเต่าหลวงพ่อหลิวนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง เขียนว่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะคะ ค่ะหลวงพ่อจงนะคะ องค์ที่ ยี่สิบสอง ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามนะคะ พระครูยานวิราชแดงนะคะ สองพันห้าร้อยสาม ด้านหลังนะคะ ค่ะพระครูยานวิราชแดงนะคะ องค์ที่ ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อน้อยนะคะ สองห้าศูนย์ห้านะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้านะคะ องค์ที่ยี่สิบห้าเขียนว่าที่ระลึกครบแปดรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ไตรมาสสิบแปดนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะคะ องค์สุดท้ายนะคะพี่ๆ ทั้งหมดนี้หนูเปิดที่ราคา สามร้อย บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ ถ้าใครอยากให้เก็บปลายทางบวกเพิ่ม หกสิบ บาทนะคะ หลายองค์ไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ พี่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะคะ ถ้าหากมีพระหนูก็จะลงประมาณ ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ พี่ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ